ป่ะ โอเคโอเค
เต็มเลยอ่ะ
คนเต็มเลยเหรอ อ๋อมาอยู่ที่นี่กันหมดละคน อ๋อนี่ไง พระนอน ไม่ใช่ประตูคนนะ
30เนี่ย แสดงว่าหน้าต่างมาทำทีหลังทำประตูก่อน
นี้จะเห็นว่าตรงเศียรพระนะครับ ตรงบนสุดนะครับจะทะลุเข้าไปใน ผนังนะครับ อาจจะมีคนเอาหมอนมาแก้บนนะครับมาถวายนะครับเต็มเลย